เอ้ยมีถังน้ำมันด้วย
นี่ไงผี
ถ้าเอ๋ให้ไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
หนีก่อนดีกว่า
อืม
นี่นี่โยนเลย
เอ้ากูโยนแบตเตอรี่เอาแล้วฟางกูไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยไอสัตว์
อ๋อมันทิ้งฟางแล้วเก็บได้อันเดียวเหรอ
มัน เร็วเร็ว ได้
อ้าวไม่มีฟางแล้วเดี๋ยวนี้เรียบร้อย
เอ้ย
เสียต้องไปหา
ติดเหี้ย
เฮ้ย
ฟาง
แล้วผีนี้มันต้องทำไงเนี่ย
อยู่ชั้นล่าง
ตอนนี้มันยังไม่ทำอะไร
ผี
แล้ว
ผีนี้เดินชนได้อะ
ไอ้เหี้ยเราไปทางอื่นดิจานตรงนู้นดิไปฝั่งนู้นดินี่ นี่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 
ไปดู
ไอ้น็อตถืออยู่
กูจะเอาแพะกูเอาแพะตรงนี้ไงโอ้ยพอกูมานี่หนีไปนู่นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแพะกวนตีนมานี่
จับเลยน็อตจับเลย
จับแล้วจับแล้ว
เดี๋ยวกูลงไปข้างล่างแล้ว
แล้วมันเปิดห้องไอ้นั่นดิ
ถือน้ำมันนี่ถือน้ำมันลงไปดีกว่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 วิ่งมาแล้วไอ้สัตว์
วิ่งมาแล้ว
ไปเฮ้ยต้อง
ปิดไฟปิดไฟ
กูโยนไอ้สัตว์
ปิดไฟ
เดินถอยหลังไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหมือนอยู่ด้านขวามือ
เฮ้ยกูตกใจ
ไอ้สัตว์ใช่ปะ
ไอ้
เฮีย
เฮ้ย ช่วยกันส่องเลย
ส่องส่องสตันหนีเลยสตันลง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 ่บันไดลงบันได
ไปวิ่ง วิ ง
ลงเลยลงเลยลงเลย
วิ่งแล้ว
ลงลงหาห้องเลยหาห้องหาห้อง
วิ่งแล้ว เฮ้ย เหี้ยตกใจ ได้บานน้อยอย่างวะ อยู่ชั้นสองไปเยอะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
กูโดนแล้ว
ตรงไหนวะ
เฮียเอ้ย นั่นไง อ๋อไม่ใช่มีใครวิ่งมา อุ้ย
ที่อยู่กับใคร
เฮีย แม่งดักหน้าไอ้บอยสัส
แบบมันมาได้ไงวะไม่เห็นเลย
โอ้โห เออกูมองไม่เห็น ไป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 
เดี๋ยวหา
ไอ้บอยผีอยู่ข้างหลังผีอยู่ผีอยู่ข้างหน้ามึงไอ้สัส
หาฟางก่อน เฮ้ยช่วยส่องหน่อย
มาเร็ววิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาเลยไอ้บอยวิ่งเข้ามา มาเมินอยู่มา
ส่อง
มาเมินอยู่มาเมินอยู่
ไอ้เหี้ย
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา
ส่องให้มันมึนแล้วก็วิ่งสวนมันเลย
เออ
กูเผาไปแล้ว ว่ามีผีตัว
ผีอยู่หน้าบ้าน
เฮ้ยผีมาแล้วไอ้บอย
เฮ้ย
กูส่องแล้วกูส่องแล้ว ไอ้สัตว์ไม่ทัน
ส่องได้วิ่งวิ่ง
อุ้ย
ไม่ทันเหมือนกันมันมีตัวเล็กอยู่ด้วยอ่ะ กูส่องตัวเล็กอยู่โอเค
ไอ้เหี้ยผีเริ่มเยอะแล้วอ่ะสัตว์ โอ้ยเริ่มแล้วมึง
เฮ้ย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 
เฮ้ยอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูอีกแล้วโอ้โห
เป็นจานบอย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผีมาไอ้สัตว์เอ้ยกำลังเผา
เกม
เหี้ย
ได้ไหมน่ะ
แม่งกำลังเผาไอ้สัตว์แม่งมา เหี้ย กำลังจะเผาเสร็จเลยเฮ้ยเอ้ย
เหลือน้าคนเดียวอ่ะ
ไอ้บอย
ตีนไอ้สัส
บอยบอยตรง first aid ใช่ป่ะ
ใช่ ตรงนี้มี first aid
เก้าแล้วเว้ยเก้าแล้วมึงโดนกูไอ้สัตว์อีกอันเดียวมึง มันอยู่ชั้น หน้าชั้นสอง มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งลงไปแล้วมันวิ่งลงชั้นล่างแล้ว ระวังวิ่งลงชั้นล่างไปแล้วนะ
เฮ้ย เรียบร้อยไอ้สัตว์
เรียบร้อย
สัตว์โดนเผาไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์โดนผีเผาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ขำเลย